สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาเข้าห้องแล็บจ้าทุกคนค่ะ <laughs> เว้าคือเนาะ <laughs> มื้อนี้แมวเหมียวกะสิพาพี่พาน้องมารดน้ำต้นผักของแมวเหมียวจ้า กะสิมีกะเพรากับโหระพาจ้า ค่อนข้างสิช้ากว่าหมู่จ้าพี่น้องค่ะ แมวเหมียวเพิ่งปลูกนะคะ แต่บ่เป็นหยังจ้า แมวเหมียวมีวิธีเร่งแบบฉบับ <laughs> ห้องแล็บเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็สิมารดน้ำนะจ้าพี่น้อง นี่เห็นบ่ แมวเหมียวหดใจเย็นมากเลยจ้า ประณีตมาก ประดิษฐ์ประดอยมากจ้าพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากฮู้สูตร เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า <laughs> มา สิเว้าสู่ฟังทุกคน น้ำที่แมวเหมียวหดนี่จ้าพี่น้องค่ะ เป็นน้ำที่ผสมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเว้าให้ฟังนะคะพี่น้อง เดี๋ยวผู้เจ้าสิสงสัยว่า น้ำมันคือเป็นสีแดงๆ เป็นน้ำอีหยัง เจ้าคือค่อยหยอดค่อยประณีตประดอยแท้ เพิ่นว่า อันนี้เป็นตู้อบความร้อนนะจ๊ะ ก็บ่ถึงขนาดว่าร้อนค่ะทุกคน ก็อุณหภูมิห้องล่ะค่ะพี่น้อง แต่แมวเหมียวเปิดไฟให้จ้ะพี่น้อง เป็นไฟที่เหมาะกับต้นพืชจ้ะพี่น้อง นี่ แมวเหมียวก็ค่อยเฮ็ดจั่งว่านั่นแหละค่ะพี่น้อง สารที่ได้มานี่คืออะไรวะซั่น แมวเหมียวใส่ปุ๋ยนะจ๊ะ ปุ๋ยผสมกับน้ำยาเร่งรากจ้ะทุกคนค่ะ น้ำยาเร่งราก <laughs> เนี่ย เฮาหดแล้วรากที่ต้น เขาเอิ้นอีหยัง เบี้ยเฮาน่ะ มันสิแตกรากดีเป็นพิเศษค่ะพี่น้อง ผสมกับหยังอีกวะติ ก็สิบอกเดี๋ยวนี้ล่ะจ้ะทุกคน แมวเหมียวใส่สูตร 16-8-8 จ้ะทุกคน อุ้ย ใส่ถุงปุ๋ยเลยติ ใส่ปุ๋ยอันหว่านข้าวเลยติ บ่แม่นจ้ะ เป็น 16-8-8 สูตรของต้นกล้วยไม้นะจ๊ะพี่น้อง มันสิบางเบากว่านิดนึงนะคะ มันมีอัตราการความเข้มข้นบางเบากว่าปุ๋ยอันหว่านข้าวบ้านเฮาจ้ะทุกคนค่ะ สำหรับต้นกล้วยไม้เด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องอยากฮู้จักก็ลองไปหาค้นเบิ่งสำหรับโซนที่เขาปลูกต้นกล้วยไม้นะจ๊ะ เป็นเขาเขียนว่าอีหยังน้อ เดี๋ยวสิ ถ้าผู้ใดอยากฮู้สิบอกอีกรอบหน้าเด้อจ้ะ รอบนี้จำบ่ได้ มาพากย์อยู่ข้างล่าง แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอยู่กับไอ้หม่องที่นี่ ก็เลยจำสูตรบ่ได้ ที่แน่มันเป็นปุ๋ยจากที่เขาเอามาหดน้ำต้นกล้วยไม้จ้ะพี่น้อง แต่แมวเหมียวเอ็กซ์ตร้าอย่างหนึ่งก็คือแมวเหมียวผสมน้ำยาเร่งรากสองตัวนี้นะคะ เป็นสูตรเฉพาะของแมวเหมียวจ้ะทุกคนค่ะ <laughs> รับรองใบใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง รากบึ้มๆจ้ะพี่น้อง ใช้เวลารวบรัดตัดตอนให้มันทันช่วงเวลาที่อากาศหนาวเย็นค่ะทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ ของเพื่อนแมวเหมียวต้นใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ของแมวเหมียวยังอ้อเจาะแอะแจ๊ะอะจ๊ะอะโจะอยู่ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นกะเพรากับพริกนะคะ พริกกะจักสิได้ผลส่ำใดดอกจ้า